โอมือโชเปอร์ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่จ๋าก็จะมารีวิวเสื้อกะเหรี่ยงผู้ชายให้ชมกันนะคะ ทางร้านของเราก็จะมีเสื้อกะเหรี่ยงชายจำหน่ายอยู่ทั้งหมดอยู่หกลายด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่หนึ่งคือแบบนี้เนาะ แบบนี้เป็นงานทอมือกี่เอวนะคะ เป็นงานเนื้อผ้าฝ้าย หรือเราเรียกว่างานลึแบนะคะ เป็นงานทอมือกี่เอว 100% นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าที่มีความสบายๆนะคะ เนื้อไม่ค่อยร้อนนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใส่แล้วเย็นเนาะ แล้วก็เวลาหน้าร้อนก็จะใส่เย็น หน้าหนาวจะใส่อุ่นนะคะ รุ่นนี้นะ ต่อมานะคะ ต่อมาจะเป็นเสื้อรุ่นนี้นะคะ เป็นงานทอมือกี่เอวลายบ้านพระบาทห้วยต้มนะคะ หรือเชโพควาพระบาทโคเนาะ แล้วปากกยอก็ไว้ด้านนะ สวยๆ ลายนี้จะเป็นงานทอมือกี่เอว 100% นะคะ ใครที่ชอบงานแนวนี้ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นงานรุ่นนี้นะคะ งานรุ่นนี้ก็เป็นงานทอมือเหมือนกัน แต่เป็นงานทอมือกี่ใหญ่นะคะ ที่ร้านของเรามีแต่งานทอมือทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะต่างกันที่ลายแล้วก็เนื้องานนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานทอมือกี่ใหญ่เหมือนกัน เป็นงานเลียนแบบลายพระบาทโคเนาะ แต่ว่าราคาจะเบากว่านะคะ ตัวนี้ราคาจะเบากว่า ร้านของเราขายจำหน่ายสินค้าตามเนื้องานจริงๆนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นลายนี้ ลายนี้ทอมือเหมือนกันนะคะ ทุกตัวคืองานทอมือหมดเลย แต่จะเป็นงานทอมือกี่เอวกับกี่ใหญ่นะคะ กี่ใหญ่ราคาจะเบากว่ากี่เอวนะคะ แล้วก็มีลายนี้ ลายนี้ก็คือเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ส่วนมากลายนี้นะคะ ลายเรียบๆนะคะ ราคาจะเบาค่ะ